ต่อมาข้อ ยี่สิบแปด ครับ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่ฉันเลียริมฝีปากครับ เวลาปากเปรอะนะครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารคำโตๆหรืออาหารมันๆครับ มันจะติดที่ริมฝีปากนะครับ ก็อย่าแลบลิ้นออกมาเลียครับ มันไม่งาม ใช้กระดาษทิชชู่ครับ หรือผ้าเช็ดปากครับ ก็จะดูดีดูเรียบร้อยนะครับ ข้อ ยี่สิบเก้า ครับ ภิกษุพึงทำความศึกษาว่าเราจักไม่เอามือเปื้อน จับภาชนะน้ำนะครับ ตรงนี้หมายความว่ามือของเราบางครั้งเอาไปหยิบอาหารที่มันมันๆนะครับ จนกระทั่งความมันมันติดมาที่มือของเรานะ เช่นเราไปหยิบหมูแผ่นนะครับ นี่เป็นต้นนะครับ หมูแผ่นจะมันนะครับ เอามาหักฉัน เสร็จแล้วก็มือมันก็เปรอะไปจับแก้วน้ำมันก็มีรอยที่แก้วน้ำครับ จับที่ช้อนก็มีรอยมันที่ช้อนครับ มันจะเลอะนะครับ อันนี้ก็ใช้วิธีใช้กระดาษทิชชู่ครับ เช็ดมือนะครับ หรือเช็ดกับผ้าเช็ดมือก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะเตรียมอะไรนะครับ คือเวลาที่เราฉันน้ำครับ ฉันที่แก้วครับ บางคนฉันไม่เป็นครับ เอาปากไปอมขอบแก้วครับ ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงนี่ชัดเลยครับ พอฉันน้ำเสร็จ รอยลิปสติกมันติดอยู่ที่ขอบแก้วครับ วิธีการฉันน้ำทำยังไงครับ ให้เอาน้ำจดที่ขอบปากของเราครับ ขอบริมฝีปากของเรา คือไม่อมแก้วครับ อย่างนี้ก็จะมีรอยมันติดอยู่ที่ขอบแก้ว ต่อมาข้อที่สามสิบแล้วนะครับ ข้อสุดท้าย ภิกษุพึงทำความศึกษาว่า เราจักไม่เอาน้ำล้างบาตร มีเม็ดข้าวเทลงในบ้านครับ เรื่องนี้ถ้าจะป้องกันนะครับ คือต้องไม่มีอาหารเหลือในบาตร แต่การจะไม่มีอาหารเหลือในบาตรได้ มันต้องเริ่มตอนที่เราตักครับ ตอนที่เราตัก ต้องตักอาหารให้พอดีนะครับ ตักอาหารให้พอดี ในกรณีนี้ก็คือฉันไม่หมดนะครับ แล้วก็เวลาไปล้างบาตรก็จะมีเศษข้าว ตกอยู่ในที่ที่เราเทครับ อันนี้จะฟ้องถึงความไม่รู้จักประมาณในการทานอาหารของเรานะครับ ท้องตัวเราเองครับ ถ้าประมาณไม่ถูก โอ้ นี่ยังอีกไกลครับ เรื่องหยาบๆเรายังประมาณไม่ออก เรื่องธรรมะปฏิบัตินี่ละเอียดกว่านี้มากมายนับไม่ถ้วนเลยครับ ยากครับนะครับ ก็เริ่มต้นประมาณตั้งแต่การตักอาหารให้พอดีนะครับ การมีเศษอาหารเทอย่างนี้นะครับ ก็ญาติโยมเห็นคงไม่สบายใจนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเศษอาหารเหล่านี้ เวลาลงที่ใดแล้วนะครับ ถ้าการจัดการไม่ดี เดี๋ยวปัญหามลภาวะเป็นพิษมาแล้วครับ น้ำบูดน้ำเน่า หรือแมลงวันมาเห็นไหมครับ แมลงสาบมานะครับ หนูมาครับ คราวนี้พองูมายุ่งแล้วครับ สัตว์มีพิษทั้งหลายก็มาตามอาหารนะครับ เดี๋ยวจะเป็นภัยกับการปฏิบัติธรรมของเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นฉันให้หมดนะครับ ตักมาเท่าไหร่ฉันให้หมด อย่าให้มีเศษข้าวเหลืออยู่นะครับ ถ้าจำเป็นต้องมีเศษอาหารสำหรับภาชนะส่วนกลาง ต้องมีระบบบำบัดนะครับ ไม่ให้มลภาวะเป็นพิษ ซึ่งจะย้อนกลับมาสู่การปฏิบัติธรรมของเราเองนะครับ โภชนะปฏิสังยุต สามสิบ ข้อก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ